สวัสดีครับ เข้าครัวกับลุงปอนะครับ วันนี้เรานำเสนอเมนู กะเพราหมูสับ ราดข้าวไข่ดาวนะครับ จะทำแบบสูตรโบราณนะครับผม เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของเราเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีหมูสับนะครับ มีใบยี่หร่ามีใบกะเพรา มีพริกขี้หนู พริกจินดากระเทียม อันนี้ยังไม่โขลกนะครับ เดี๋ยวเราจะโขลก มีซอสหอยนางรม มีซอสปรุงรสฝาเขียว มีน้ำปลา2ช้อนชา อันนี้ก็2ช้อนชานะครับ2ช้อนชา แล้วก็พริกขี้หนูกับจินดาโขลกละเอียด กระเทียมสับหยาบ พริกขี้หนูแห้ง ชูรสนิดนึงนะฮะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วก็มีน้ำตาล2ช้อนชานะครับ มีไข่ไก่1ฟองนะครับ หรือจะเป็นไข่เป็ดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะครับ ไปเลยครับ จุดเตาใส่น้ำมันนะครับ จะทอดไข่ดาวก่อนนะครับผม ครับทำไข่ดาวก่อนนะครับ ล้างไว้ ครับ ไข่ดาวเราไม่เอาสุกนะครับ โอเคครับ ให้มีแดงๆหน่อยนะครับ ต่อไปใส่พริกขี้หนูนะครับ กับกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เจียวให้หอม พริกขี้หนูแห้งนะครับ ใส่ลงไป หมูสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้ ร่วนๆนะครับ ผัดไปเลยครับ ผัดไปเลย ต่อไปแล้วก็ผัดหมูให้สุกแล้วนะครับ หมูเริ่มเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีขาวแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ต่อไปเราใส่จะปรุงรสนะครับ เราจะปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ2ช้อนชานะครับ ซอสฝาเขียว2ช้อนชานะครับ น้ำปลา2ช้อนชานะครับ ผงชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ น้ำตาล2ช้อนชานะครับ โอเคครับ ใส่เลยนะครับ ผัดไป ผัดแห้งๆนะครับ กะเพราของเราต้องแห้งนะครับ ถึงจะอร่อยนะครับผม ซอสจะเคลือบกับหมู สะบัดหน่อยนิดนึง ใครไม่สะบัดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะกลิ่นน้ำปลาจะหอมขึ้นเลยนะครับ จะเป็นโบราณหน่อย ต่อไปเราก็นำใบกะเพรามาใส่ ต่อไปใส่ใบยี่หร่าเลยนะครับ ใส่ใบกะเพราไปเลย แล้วก็ผัด เข้ากันนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ โอ้โห กลิ่นหอม ข้างบ้านเจ้าของ ผัดให้แห้งนะครับ โอเคครับ สีหน้ารับประทานนะครับ เดี๋ยวจัดจานลงจานเลยนะครับโอเคครับจัดลงจานเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับผัดแบบแห้งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ ผัดแห้งๆ เกรียมๆจะน่ารับประทานนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ลุงปอขอฝากคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม